เริงรักมาเฟีย ตอนที่หนึ่ง ไม่ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม เสียงถามตัวเองสั่นสะท้าน วนเวียนไปมา เท้าค่อยๆขยับออกจากสถานที่ตรงนั้น ยกมือปิดปากด้วยเกรงว่าเสียงจะเล็ดลอด ร่างของเธอตอนนี้เหมือนกับว่าไร้วิญญาณ แววตาเลื่อนลอยมองภาพทุกอย่างเบื้องหน้าอย่างเลือนลาง ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองออกไปอยู่หน้าคอนโดตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้อ เมื่อห้านาทีที่แล้วยังเป็นแฟนกัน แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว เป็นแค่อดีตแฟนเท่านั้น มิ่งขวัญวรารักษ์ก้าวฉับๆไปยืนอยู่ข้างทาง มองซ้ายที มองขวาที อย่างสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหน วันนี้เธอตั้งใจมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคนรัก แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาในการเข้าไปในห้องคอนโดของแฟนหนุ่ม มันสร้างความตกตะลึงจนไม่อยากเรียกว่า นั่นคือคนที่เธอไว้วางใจ ปกติหญิงสาวก็มักจะขับรถคู่ใจไปไหนมาไหน แต่วันนี้เธอวางแผนจะสวีทกับคนรักด้วยการชวนกันไปนั่งรถของแฟนหนุ่มเพื่อชมวิวเมืองหลวงในยามราตรีด้วยกัน ฉลองวันเกิดของเขาร่วมกัน แล้วตอนนี้ล่ะ แม้แต่เค้กที่เธอตั้งใจสั่งร้านประจำถืออยู่ในมือก็ไม่มีความหมาย มันหนักอึ้งราวกับก้อนหิน หญิงสาวหัวใจร้าวราน จึงปล่อยให้เค้กในมือล่วงหล่นลงพื้นอย่างไม่แยแส แล้วก็ออกย่ำเท้าไปตามเส้นทางอันไร้จุดหมายปลายทาง ในหัวว่างเปล่าและก็เบาหวิว คิดอะไรไม่ออก จำชื่อตัวเองได้ก็นับว่าดีถมไปแล้ว ความลับที่ครอบครัวของเธอปิดบังไว้ ก็เป็นสิ่งนี้สินะ ใบหน้าเปื้อนน้ำตาที่ไม่อาจยับยั้งไว้ได้ ทั้งที่ปกติมิ่งขวัญเป็นผู้หญิงเข้มแข็ง ยิ่งกว่าแผ่นศิลา ตอนนี้ร่างกายของเธอไร้เรี่ยวแรง เดินมาถึงจุดใดก็ไม่ทราบได้ รู้ตัวอีกทีก็ได้ยินเสียงกวนประสาทจากพวกพลเมืองชั้นเลว พวกเป็นเศษสวะของสังคมส่งเสียงเห่าหอนอยู่รอบตัวเธอ ผู้ชายแต่งตัวมอซอราวกับขี้ยาในสลัมสามคน ยืนล้อมตัวเธอไว้ หญิงสาวมองพวกมันอย่างกับไส้เดือน ตัวเงินตัวทองที่กำลังแลบลิ้นจ้องกินเหยื่อ น้องสาว สนใจรับพวกพี่ไปเป็นผัวไหมจ๊ะ ไอ้เสื้อสีเทาแกว่งปากมาก่อน หน้าตามันบอกยี่ห้อว่าเมายาอย่างเด่นชัด หญิงสาวไม่ตอบโต้ ก่อนหน้านี้หัวใจร้าวรานเหมือนโลกจะระเบิด แต่ตอนนี้ รู้สึกด้านชายิ่งกว่าหมอฉีดยาชาเข้าสู่เส้นเลือดเสียอีก แน่หญิงซะด้วย ไม่พูดแสดงว่าอยากใช่ไหมล่ะ อีกคนที่สวมเสื้อสีเขียว กางเกงยีนสีซีดขาดขาดวินวิน พูดขึ้น ไปให้พ้น ตอนเนี้ย ฉันอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะ มิ่งขวัญไล่พวกมันโดยไม่สนความปลอดภัยของตัวเอง โอ้โอ ปากดีซะด้วย อย่างเงี้ย พวกพี่ชอบ อีกคนที่แต่งตัวด้วยกางเกงลายดอก ผูกเชือกที่เอวกับเสื้อยืดที่เรียกได้ว่าผ้าขี้ริ้ว ไม่อยากตายคาตีนฉันก็หลบไป คุณสมบัติที่ดีที่เคยพกพาในมโนสำนึกของมิ่งขวัญหายไปทันที คนกำลังเครียด กลุ้ม โลกพานจะระเบิด ยังมาเจอกับพวกมารสังคมอีก เฮ้ย จับอีนางนี่ไป กูชอบเมียปากจัดว่ะ คนหนึ่งสั่งเพื่อนมันอีกสองคน จบคำสั่งที่พวกมันเฝ้ารออยู่ สองกุยขี้ยาต่างพร้อมใจตรงมาขนาบข้างซ้ายขวาของหญิงสาว ฉุดกระชากลากถู พลางลวนลามด้วยปากถากด้วยสายตา ทักษะการเอาตัวรอดของมิ่งขวัญมีไม่มากนัก แต่ที่แสดงอาการไม่กลัวพวกมัน เพราะอารมณ์ที่ค้างมาจากคอนโด ปลุกให้เธออย่ากลัวพวกมัน เพราะคนพวกนี้เห็นผู้หญิงกลัวมันก็จะได้ใจ แต่อาการไม่หวาดหวั่นของเธอไม่ได้ทำให้พวกมันยำเกรงเลยแม้แต่น้อย หนำซ้ำยิ่งกระตุ้นความอยากของพวกมันให้พุ่งทะยาน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที เสียงกรีดร้องเท่านั้นที่จะทำให้เธอรอด อย่างน้อยถ้ามีคนผ่านมาแถวนี้ก็จะช่วยเธอได้ สองมือที่โดนฉุดกระชาก พยายามออกแรงยื้อยุดดึงกลับ ในสมองไม่นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว แต่อย่างใด มีเพียงการเอาตัวรอดด้วยตัวเองเท่านั้น ภาพมวยไทยมวยสากลที่เพื่อนคนหนึ่งชอบดูผุดขึ้นมาในหัว ไม่ว่าท่าใดก็ตาม แต่ไม่ว่ากี่ท่า เธอก็ไม่สามารถออกอาวุธได้เลย โอ้ย พวกมันคนหนึ่งตุ้ยท้องเธอจนร่างงอ ต่อให้ต้องตายก็ไม่มีทางยอมพวกมันเด็ดขาด ช่วย มิ่งขวัญพยายามขยับปากตะโกนขอความช่วยเหลือ หากแต่ก็มีหมัดที่สองมาตุ้ยท้องเธออีก แม้พยายามเกร็งท้องอย่างสุดชีวิต แต่ก็เจ็บอยู่ดี ยังปากดีได้อีกไหมคนสวย ความฝันที่กูจะมีเมียสวยเหมือนนางฟ้า เป็นจริงแล้วว่า <laughs> แต่กูบอกซะก่อนนะ งานเนี้ยกูขอก่อน จัดไปเลยลูกพี่ พวกฉันยังไงก็ได้ กูรอดไป พวกมึงอะตายแน่ พวกมันลากเธอไปเรื่อยๆอย่างไม่ปราณี ต่อให้อ้อนวอนมันให้ตาย พวกมันก็คงไม่ยอมปล่อยเธอ นอกจากสู้ให้สุดฤทธิ์เพื่อเอาตัวรอด หญิงสาวจึงฮึดเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้าย เพื่อให้ตัวเองรอด ร่างเล็กสะบัดสุดแรง หวังให้หลุดพ้นจากพันธนาการขับขระ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน พลเมืองดีก็ไม่มี ผ่านมาสักราย เสียงรถคันหนึ่งครางกระหึ่มแล่นเข้ามา พร้อมกับเดฟรถวนรอบเป็นวงกลมแบบโดนัท พ่นควันกลบสี่ชีวิตที่กำลังยื้อยุดฉุดกระชาก พวกมันไอแครกๆ ไม่ต่างกับหญิงสาว กระจกรถคันหรูดังกล่าวเลื่อนลง พร้อมกับเสียงคนในรถตะโกนออกมา ปล่อยผู้หญิงซะ เสียงที่ตะโกนออกมาเป็นภาษาต่างประเทศ ถ้าฟังไม่ผิดก็น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ปล่อย คนพูดคนละภาษากับเดนมนุษย์ สั่งพร้อมกับชี้หน้า ไม่มีใครฟังรู้เรื่อง แม้แต่มิ่งขวัญเอง แต่พอเดาได้จากสีหน้าและท่าทางของคนพูด พูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ย พวกมึงฟังออกไหมวะ ไม่รู้ว่ะลูกพี่ ฟังไม่ออกก็ลากนางนี่ไปต่อสิ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย พวกมันจะลากฉันไปทำไม่ดีไม่ร้าย มิ่งขวัญก็ไม่รู้หรอกว่า ชายคนนี้ฟังเธอออกไหม แต่เธอไม่สนข้อนั้น สายตาและท่าทางของเธอที่แสดงออก คงจะบอกกับเขาได้ว่า เธอไม่เต็มใจไปกับไอ้สองคนนี้ ปล่อยซะ น้ำเสียงของเขาเข้มแข็ง หลีกไป กูฟังไม่รู้เรื่องเว้ย ชาวต่างชาติหน้าซีดอย่างมึงอ่ะ อย่ามายุ่ง คนเขาจะมีความสุขกัน มิ่งขวัญส่ายหน้าส่งสัญญาณให้เขารู้ว่า เธอไม่อยากมีความสุขกับพวกมัน ชายหนุ่มปลดกระดุมเสื้อสูทโยนทิ้งไป ปลดกระดุมตรงแขนเสื้อเชิ้ตทั้งสองข้างพับขึ้น ถึงข้อศอก มึงจะลองดีใช่ไหมไอ้ยุ่น มันว่าแล้วก็ท้าทายชาวต่างชาติที่มาแสเรื่องของมัน ฉันจะบอกแกเป็นครั้งสุดท้าย ปล่อยผู้หญิงซะ มองดูยังไงเธอก็ไม่เต็มใจไปกับพวกมัน ต่อให้เขาไม่รู้จักเธอก็ตาม ครั้นจะปล่อยให้ผู้หญิงร่างบอบบาง ถูกทำร้ายก็คงไม่ใช่วิสัยของเขา ดังนั้นจำเป็นต้องยื่นมือเข้าไปช่วย ไม่ปล่อยเว้ย มึงจะทำไมกูไอ้ยุ่น มิ่งขวัญฝืนตัวเองไว้ไม่ยอมตามพวกมันไป ทั้งสะบัดทั้งดิ้น เมื่อสบโอกาสจึงยกเท้าถีบสะโพกไอ้คนด้านซ้าย มันเซถลาแล้วก็ล้มตึง จากนั้นเธอก็ดีดตัวกระโจนไปอยู่ด้านหลัง ชายชาวต่างชาติที่อุตส่าห์เข้ามาช่วยเธอไว้ แม่งเอ้ย ไม่ได้เรื่องสักคน แม่งเอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยมึง มันต่อว่าลูกน้อง ไอ้คนที่ล้มรีบลุกขึ้น ส่วนไอ้คนที่โดนเตะผ่าหมาก ยังกุมกล่องดวงใจที่เจ็บปวดจนหน้าเขียว คุณผู้หญิงขึ้นไปนั่งในรถก่อนดีกว่า เขาเชิญหญิงสาวด้วยน้ำเสียงสุภาพ มิ่งขวัญฟังไม่รู้เรื่อง แต่ดูท่าทางผายมือของเขา ก็หมายถึงว่า เขาต้องการให้เธอเข้าไปนั่งในรถ อ๋อ อ๋อค่ะ ได้ค่ะ มิ่งขวัญพยักหน้าตอบรับ พร้อมกับก้าวเข้าไปนั่งอยู่เบาะหลัง ด้วยจังหวะหัวใจที่ยังเต้นระส่ำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นี่สินะ เขาเรียกพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยนางเอก แต่ที่เธอนั่งอยู่นี้ไม่ใช่ม้าขาว แต่เป็นรถหรูที่สุดเท่าที่เธอเคยสัมผัสมา สมรรถนะคงปราดเปรียวน่าดู ในความคิดของเธอ ถ้าเห็นรถสวยทีไร เลือดในตัวก็รุ่มร้อนไปหมด หญิงสาวจึงลดความสนใจเรื่องรถลงชั่วขณะ จากนั้นมิ่งขวัญก็มีโอกาสได้ดูการต่อสู้แบบเหนือชั้นกว่าพวกสวะ พวกมันทั้งสามถูกเตะต่อยล้มระเนระนาดไม่เป็นท่า หยัดยืนขึ้นมาสู้ใหม่ ก็ยังถูกชายตัวสูงจัดการอีก ไม่ทันได้กระพริบตาเสียด้วยซ้ำ สามสวะเดนสังคมล้มแล้วล้มอีก ราวกับพินโบลิ่งโดนลูกกลมๆกวาดเกลี้ยง พวกมันลนลานไม่ต่างกับหมาขี้เรื้อน บ้างคลานบ้างวิ่งห่างจุกตูด ลากกันไปจากตรงนั้นในชั่วพริบตา บุรุษภูมิฐานมาดนักธุรกิจผู้นั้นปัดมือแล้วก็ก้มลงหยิบเสื้อตัวเอง ที่พื้น ตวัดพาดบ่าแล้วก็เดินกลับมาที่รถ ไม่ได้รับอันตรายใช่ไหมคุณผู้หญิง เขาเอ่ยถามด้วยภาษาเหมือนเดิม แต่เสียงของเขาทุ้มและก็นุ่มละมุนหูเป็นยิ่งนัก ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรค่ะ มิ่งขวัญตอบเขาด้วยภาษาไทย อยากพูดกับเขาด้วยภาษาอังกฤษ เกรงว่าจะไม่รู้เรื่องกันเข้าไปใหญ่ รู้อย่างเงี้ย เลือกเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่สามก็ยังดี ที่สถาบันให้เลือกเรียนภาษา เธอก็เลือกอังกฤษฝรั่งเศสจีน เพราะเห็นว่า ครอบครัวของเธอร่วมลงทุนกับนักธุรกิจจีน สำเนียงภาษาของเขาช่างไพเราะนุ่มนวลราวกับปุยเมฆ หญิงสาวรู้สึกกำลังล่องลอยไปในอากาศ ลืมเรื่องทุกข์ใจที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เสียสนิท ครั้นเมื่อนึกขึ้นได้ จึงเปิดประตูแล้วก็ก้าวลงมา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยฉัน ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้ง ลาละค่ะ มิ่งขวัญกล่าวขอบคุณแล้วก็ไหว้ แล้วก็โค้งคำนับ ไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลังตื่นเต้นไปหมด เดี๋ยวก็เจอพวกมันอีกหรอก หญิงสาวที่กำลังก้าวเดินจึงชะงัก เราคุยกันภาษาอังกฤษได้ไหมคะ หญิงสาวเสนอทางเลือกที่พอจะเข้าใจกันได้ดีกว่า ก็ดีครับ ชายชาวที่อุทัยเห็นด้วย เชิญขึ้นรถก่อนครับ ผมจะไปส่ง ถ้าเจอพวกมันกลางทางอีก คุณคงจะไม่รอดอีกแน่เลย มิ่งขวัญไม่ตอบแต่ก้าวขึ้นรถที่ถูกเปิดประตูอ้าค้างเอาไว้ ขอบคุณค่ะ เธอกล่าวขอบคุณด้วยภาษาอังกฤษ ชายหนุ่มก้าวเข้ามานั่งในรถ มองหญิงสาวผ่านๆ หากแต่พินิจทุกส่วนด้วยความเงียบขรึม ใจเขาเต้นผิดจังหวะ เพียงทอดมองเรียวขาเนียนที่โผล่พ้นกางเกงยีนขาสั้นสีซีด อันสมส่วน อารมณ์อยากเรียนภาษาไทยให้คล่องปือ แล่นขึ้นมาตีตื้นในหัวของเขาอย่างปัจจุบันทันด่วน จะให้ไปส่งที่ไหน บอกด้วยครับ คือว่าฉันยังไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ ช่วยไปส่งฉันที่ผับหน่อยได้ไหมคะ ได้โปรด ส่งเสร็จคุณจะกลับก็เรื่องของคุณเลยค่ะ หญิงสาวว่า มีเรื่องอะไรหรือเปล่า คุณกับฉันไม่รู้จักกัน อย่ารู้เรื่องเลยดีกว่าค่ะ ไปส่งฉันเท่านั้นเป็นพอ ขอร้องนะคะ ดูท่าแล้วหญิงสาวจะมีความในใจ เขาก็แค่คาดเดาไปตามเรื่อง ถ้าคุณบอกว่าเรายังไม่รู้จักกัน งั้นเราก็มาทำความรู้จักกันสิครับ อย่าดีกว่า ปล่อยให้ฉันผ่านไปเถอะค่ะ บางทีการเป็นคนแปลกหน้าต่อกัน ก็ยังดีกว่ารู้จักกันนะคะ การที่เธอไม่รู้ไม่เห็น ก็ยังเจ็บน้อยกว่าการไปรู้ไปเห็นมากับตา ยืนยันแบบนั้นเหรอ ใช่ค่ะ ตอนนี้เธอไม่อยากรู้จักใครนอกจากตัวเอง การดื่ม อาจจะเป็นการเยียวยาหัวใจที่ร้าวรานได้บ้าง ถึงแม้ว่าหลังจากเมาตื่นขึ้นมา ก็ยังพบกับความจริงอยู่ เธอไม่อาจสลัดมันได้ แต่ก็ดีกว่าไม่มีช่วงเวลาที่ลืม ก็ดีครับ ผู้หญิงคนนี้แปลก สีหน้าแววตาราวกับเก็บงำเรื่องราวเอาไว้มากมาย ตัวเขาก็แปลกอีกเช่นกัน รู้สึกว่าอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ เขาอยากโอบกอดปลอบขวัญเธอ อกแกร่งนี้ก็หวังให้เธอมาซบ แล้วก็ระบายความอัดอั้นมาที่อกแกร่งของเขา ทั้งหมดเขาก็คงทำได้แค่คิดเท่านั้น ส่งฉันลงตรงถนนเส้นนี้ค่ะ มาถึงถนนที่คราคร่ำไปด้วยร้านรวง ในแหล่งท่องราตรี ไม่ว่าผับไหนร้านไหนที่มีเหล้าดื่ม เธอก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ทั้งนั้น จะดีเหรอ เขาเอ่ยถาม ผู้หญิงเที่ยวคนเดียวตามสถานที่แบบนี้จะปลอดภัยหรือเปล่า ก็ดีสิคะ หรือคุณว่าไม่ดีตรงไหน ถ้าคิดว่าไม่ดี อยากดูแลฉัน คุณก็ลองไปเที่ยวกับฉันสิคะ ก็ดี ผมจะลงไปเที่ยวเป็นเพื่อนคุณ เอจิ เอารถไปจอด วันนี้ฉันขอเที่ยวก่อน เจ้านายครับ พรุ่งนี้เจ้านายมีงานนะครับ เรามาที่นี่ เพราะเรามีงานใหญ่ ไม่เสียเวลามากหรอกนะ ครับ ผมก็แค่เตือน ฉันรู้หน้าที่ดี ชีวิตฉันมันตึงเครียดมานาน ได้เที่ยวปลดปล่อยบ้าง ก็น่าจะดีนะ สองหนุ่มสาวแปลกหน้า เดินควงคู่กันเข้าไปในผับที่ประดับประดาด้วยแสงสีกระตุ้นสายตา ทุกสายตามองมายังสองหนุ่มสาว ด้วยความชื่นชมในความดูดีและก็ช่างเหมาะสมกัน สาวๆหลายนางต่างทอดสายตาไปยังชายหนุ่ม จากนั้นก็หันไปกระซิบกระซาบกัน พลางส่งยิ้มหวานกลับมาหาเขา ขอเครื่องดื่มแรงๆแก้วหนึ่ง คุณเอาด้วยไหม สั่งของตัวเองเสร็จ หญิงสาวก็หันมาถามเขาด้วยความมีน้ำใจในฐานะเจ้าบ้าน อืม ดีนะ เธอไม่ลืมว่าเขามาด้วย ทั้งหมดที่เขามา เพราะความเป็นห่วงเธอ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงห่วงผู้หญิงคนนี้นัก มิจังของเขา ชายหนุ่มแอบเรียกหญิงสาวอยู่ในใจ เขาชอบชื่อนี้จึงเรียกเธออยู่ในใจแบบนั้น ดรายมาร์ตินี่ในแก้วถูกวางลง หญิงสาวยกขึ้นดื่มรวดเดียวหมดแก้ว แล้วก็สั่งใหม่ แก้วที่สองตามมาก็หมดอีกเช่นกัน มิ่งขวัญไม่ใช่คนคอแข็ง ปกติไม่เคยดื่มเสียด้วยซ้ำ กิจกรรมและงานของเธอค่อนข้างต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ไม่อย่างนั้นอาจจะตายได้โดยไม่รู้ตัว เหตุทั้งหมดที่มานั่งดื่ม เพราะต้องการลืมเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเจอมากับตา น้อง เอามาสองขวด เสียงอ้อแอสั่งบาร์เทนเดอร์ หลังจากดื่มเรียงกันไปสี่แก้วรวด พอพอผมว่าคุณไม่ไหวแล้วล่ะ เขายึดขวดไดมาร์ตินี่ไปจากเธอ เขาเศร้าแทนเธอ อยากเสียสละอกนี้ให้เธอระบายความอัดอั้น คุณคนแปลกหน้า อย่ายุ่ง ฉันอยากเมา คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเจออะไรมา น้ำเสียงอ้อแอเต็มที่ มองคนหล่ออย่างเขามีหลายหน้า รู้สึกว่าไม่ว่ากี่หน้าเขาก็ช่างหล่อเหลือเกิน ดื่มเพื่อลืมความเลวร้ายในชีวิต มิ่งขวัญโอดครวญ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนฉัน คุณคนแปลกหน้า เธอเลือกที่จะไม่รู้จักเขา ไม่รู้จักชื่อ เพราะเกรงหัวใจที่แหลกสลายมักง่ายไปชอบเขา และก็คว้าเขามาดามหัวใจ มิ่งขวัญคร่ำครวญไปก็กรอกไดมาตินี่ลงคอ อึกแล้วอึกเล่า โดยไม่งอแก้วให้เสียเวลา สุดท้ายไดมาตินี่ก็ลดลงมาครึ่งขวด สาวคออ่อนแต่สั่งเหล้าลดแรง จึงกลายเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิม และพร้อมจะปิดเปลือกตาลงทุกวินาที ไปโรงแรม ชายหนุ่มสั่งคนที่ตามมาด้วย หญิงสาวฟุบหลับคาเคาน์เตอร์บาร์เรียบร้อยไปแล้ว เขากระดกนิ้วเรียกคนติดตาม ให้พาไปที่โรงแรมที่เขาพัก ทำยังไงได้ในเมื่อเขาไม่รู้จักบ้านของเธอ คืนทิ้งไว้ตรงนี้ก็คงเป็นอันตรายแน่นอน ความเป็นสุภาพบุรุษในตัวเขาแล่นมาอย่างไม่ต้องเรียกร้อง ปกติก็ไม่รู้สึกรู้สากับใครที่ไหน แต่สำหรับเธอเขาบอกตัวเองให้ดูแลเธอ จนกว่าเธอจะกลับถึงบ้านในสภาพที่เรียบร้อยกว่านี้ และก็ไม่มีอันตรายใดๆ เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเธอ เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย ฟังจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ พระเอกใหม่นางเอกใหม่ของเรา มิ่งขวัญกับเคนยูทาโร่จะไปต่อยังไงนะ มาลุ้นกันและติดตามในตอนต่อไปค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าไปแล้วค่ะ